หนูอยากถามว่าเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้กิ๊กเราไปจากเราแปลว่ามึงมีผัวอยู่แล้วแล้วไปมีกิ๊กเพิ่มอย่างนี้เหรอ มึงถึงบอกว่าจะทำยังไงให้เป็นกิ๊กไปจากมึงเนี่ยนะปล่อยเขาไปเถอะ มึงจะรักษาเขาไว้ทำไมเขาจะไปมีครอบครัวของเขาเองมึงจะยืนดึงรั้งเขาไว้อีกเหรอถ้าใช้คำว่ากิ๊กแปลว่ามันมีเจ้าของแล้วใช่ไหมเนี่ย ถูกต้องเปล่า คำถามที่สองเวลาเห็นกิ๊กเดินกับแฟนจะโกรธนี่ไงแสดงว่ามันจะไปเอาของเขามาเป็นของมันเองจริงๆเนี่ยมันเห็นกิ๊กเดินกับแฟนเขากิ๊กมันคนที่มันแอบคบกับเขาอยู่เนี่ยไปเอาผัว เข้ามาเป็นผัวมันเนี่ยเดินกับแฟนเขา มันโกรธ เราจะต้องละกิเลสยังไงคะ สิ่งแรกไม่ใช่มึงละกิเลสจ้ะมึงต้องละจากผัวชาวบ้านก่อนตอนเนี้ยไม่ใช่ละกิเลสจ้ะละจากผัวเขาก่อนมึงกำลังไปเอาผัวเขามาเป็นของตัวเองตอนเนี้ยแล้วไปโกรธผัวเขาไปโกรธเมียเขาอีกสันดาน เนี่ยปัญหามึงเลยหน้าที่คือต้องเลิกตัวนี้ให้ได้อย่าไปยุ่งกับเขาไม่ใช่มึงจะไปหาวิธีทำยังไงให้กิ๊กไม่เลิกจากเราไปมึงก็ต้องเลิกจากเขาตอนเนี้ยไม่ใช่ไปทำยังไงให้เขาไม่เลิกกับเรา โอ้ยชั่วจริงๆอะนะ เลิกซะนะอย่าไปยุ่ง โอ้ยมึงถามเป็นเรื่องปกติเลยนะ อีนี่คือใครเนี่ยกูอยากจะจิกกระบาลออกมาประจานกลางแจ้งแล้วเกิน เลิกซะอย่าไปทำอย่าไปประพฤติผิดในกามการไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นของตนเองเรียกว่าประพฤติผิดในกามวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาตเรารู้ไหมเราจะมีศัตรูหมู่อาฆาตเยอะ ดังนั้นถ้ามีคนเกลียดเราเยอะมีคนว่าล่าว่าร้ายเราเยอะมีคนตามจองล้างจองผลาญเราเยอะอย่ามานั่งบ่นทีหลังนะเพราะอะไรเราไม่ยอมละเว้นจากการประพฤติผิดในกามไปแย่งเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง อันนี้ทำไม่ได้นะเป็นหนึ่งในความเลวความชั่วอย่างยิ่งนะต้องเลิกทำให้ได้ ตัดใจซะอย่าไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองทำไม่ได้ แล้วยิ่งไปโกรธไปเกลียดมันยิ่งฝังความอาฆาตฝังรากลึกในอกุศลตัวนี้ให้นอนเนื่องในสันดานของตัวเองมากขึ้นสุดท้ายความเลวความชั่วจะลากเราล่มจมล้มเหลวไปนะเลิกทำซะอย่าไปทำกลับมาสำรวมระวังกายวาจาใจสุจริตเหมือนเดิมอย่าไปมองเห็นแต่ประโยชน์หรือรสอร่อยตรงหน้าจนลืมเห็นโทษคือโทษ อาทินวะคือโทษอันต่ำทรามของมันอย่าลืมเห็นโทษของมันด้วย ไม่งั้นเราจะไม่มีนิสรณะคือไม่มีอุบายเป็นเครื่องออกจากโทษเหล่านี้ได้เลยเดินออกมาซัดตัดใจฝืนใจตัวเองไปหาคนที่เขายังไม่มีเจ้าของเอามาเป็นของตัวเองรักษาความถูกต้องไว้อย่าไปรักษาความถูกใจสำคัญที่สุดคือความถูกต้องนะ ไม่งั้นความทุกข์จะกลับมาเบียดเบียนเราเราจะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยนะเอากันชั่วครั้งชั่วคราวและแยกย้ายกลับไปมีสุดท้ายหลังจากที่เขาออกจากเราไปไม่ได้อยู่กับเราเราจะมีความทุกข์ไปตลอดเวลานอนกันเนี่ยไม่เกินชั่วโมงเขาก็แยกย้ายกลับบ้านแต่เราต้องมีความทุกข์ไปอีกกี่ชั่วโมง23ชั่วโมงเลยนะรับไหวเหรอไม่ไหวหรอก เพราะฉะนั้นเดินออกมาจากความทุกข์นี้ซะอย่าไปทนทุกข์ทรมานกับคนที่ไม่ใช่ของของเรา